ใหญ่ โอ้อะไรกันเนี่ย ทำไมน่ารักอย่างนี้นี่
สวัสดีค่ะ
ครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ โอ้ดีใจอะไรนักหนาเนี่ย ดีใจอะไรนักหนาคะ สุพรรษา วายเล่นดินเล่นดินแล้ว วาย วันนี้น้องฟิล์มจะกลับบ้านแล้วนะครับผมไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรจะฝากถึง FC พ่อพ่อแม่แม่บ้างครับก่อนจะไปโรงเรียนนะครับผม
ค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
โอ้สั้นๆแต่จับใจความนะครับ น้องจีล่ะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ฝากถึงอะไร พ่อพ่อแม่แม่ FC พี่ๆน้องๆบ้างเนาะ
ก็ขอให้นะครับมีแต่ ความสุขความเจริญครับผม
ครับ
ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ตัดผมใหม่ด้วยเนาะ
ครับ
เดินเที่ยวกันหน่อยเร็วไปทางลาดยาง ก่อนจะกลับบ้านเที่ยวกับป้าป้าหน่อยไป ไปพ่อใหญ่ พาลูกสาว เดินเที่ยวเล่นหน่อยเร็ว พ่อใหญ่ได้ลูกสาวสวยน่ารักนะครับผม น้องสุพรรษา ทั้งเก่งทั้งแสนซน ทั้งป่วนนะครับ รอป้าป้าด้วย น่ารักตลอดกาลครับสุพรรษาสุพรรษาของแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ป้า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  ไปทางลาดยางเลยครับพวกเรา ฟูจิก็ขี่ช้างเก่งแล้วนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับก่อนจะกลับบ้าน ต้องได้เที่ยวเล่นกันก่อน สุพรรษาจะได้ หายคิดถึง เพราะว่ากว่าจะถึงวันพุธนะครับผม ลาเริงมากครับหนูสา ได้ออกมากับป้าป้า สนุกไหมสุพรรษา สนุกไหมคะ พี่ฟิล์มเรียกแล้ว พี่ฟิล์มเรียกแล้ว ไปแล้วครับฟูจิ ยอดสนุกไหมครับขี่พ่อใหญ่เนี่ย
ดูครับเยสา
ไปทางใด ฮะ ไปป่าไปป่า <laughs> ทีมงานครับทีมงาน โอ้พ่อใหญ่วันนี้ใส่ปลอกงาด้วยนะฮะ โอ้จะไปเล่นที่ลาดยางนะฮะวันนี้โอ้โห พ่อลูก กินหน่อยกินหน่อยฟูจิ พ่อใหญ่เอ้ย รอกล้วยไปหนึ่งต้นครับ
ตัวอย่าง
กล้วยคุณย่าด้วยเอ้ยคุณย่าอย่าบอกคุณย่านะคุณย่าดุเลยนะเนี่ย กินกล้วยคุณย่าแล้วพ่อใหญ่ มีการรอ ป้าป้าด้วยป้าป้า น่ารักมากเลยครับสุพรรณษานี่ สุพรรษาไม่กินนะฮะแต่สุพรรษาเนี่ยรอ ป้าป้า เอาถือมาเลย ไปเล่นที่ลาดยางครับ ถือกินมาเลยครับถือกินมาเลย ถือไปด้วยกินไปด้วยอ้าว ไปสุพรรษาเดินก่อน พี่ฟิล์มไปแล้วนะพี่ฟิล์มวิ่งหน่อยเร็ว ไปแล้ว ไปก่อนนะ ไปแล้วค่ะหนูไปก่อน วิ่งตามพี่ฟิล์มไปแล้วครับ เอารอก่อนรอก่อนรอป้าป้าด้วย เสียงส่งเสียง เดินไปเลย โอ้งาขาวจั่วเลยครับ อาบน้ำ ออกเผือกเลยพ่อใหญ่ ท้ายกลม ท้ายเปิดกว้าง เดินสวยครับ เดินพลิ้ว ไปแล้วมุ่งหน้าไปแล้วครับ รู้สึกว่าสุพรรษาจะสนุกสนานนะครับถ้าได้มากับป้าป้า ลูกสาวสวย ลูกสาวของพ่อใหญ่ น้องสุพรรษา น่ารัก ตอนนี้เรามุ่งหน้ามาถึงลาดยางแล้วนะครับเรามาเดินเที่ยวกัน นี่ก็เป็น กิจกรรมสนุกสนานนะครับวันนี้ พาน้องช้างเดินเที่ยวเล่น มาเลยนี่ถึงลาดยางแล้วแสงตะวันยามเย็น ทีนี้มาด้วยเหรอ โอ้นานๆที่สุพรรษาจะได้ออกมา สูดอากาศครับ รถมาจอดก่อน เดินมาอีกจิ เดินมาเลย โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ้ โอ้ยกอดพี่ฟิล์มแน่นเลย มาเลยจิ มาสุพรรษา
โอ้ยแดดสองตา
นั่นแหละแต่งแสงตะวันยามเย็นสวยงาม น่ารักมากครับผมวันนี้นะครับ อ้าวหยุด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 โอ้เดินถึงตรงนี้แหละพวกเรา มาไกลแล้ววันนี้
กินได้เป็น
มาถึงลาดยางกินได้เป็นสมุนไพร
ช้างชอบกิน
เป็นสมุนไพรอร่อย แซ่บอีหลี <laughs> ว้ายสุพรรษาดีใจอ้าวบอกสุพรรษาสิจะกลับบ้านแล้วจะไปโรงเรียน
กลับบ้านก่อนเด้อจะไปโรงเรียน
กอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยกอดหน่อย อ้าวนั่งลงคุกเข่าไหว้พ่อใหญ่ด้วยไหว้พ่อใหญ่ด้วยอ้าวบอกพ่อใหญ่จะกลับบ้านแล้วขอพรพ่อใหญ่โอ้แสงตรงนี้ครับ ไหว้ครั้งเดียว อธิษฐานขอพรพ่อใหญ่ โอเคกอดสุพรรษาด้วยอ้าว โอเคครับบอก FC ด้วยครับอ้าวบอก FC จะไปโรงเรียนแล้วครับอ้าว
ก็จะไปโรงเรียนก่อนนะคะ ก็เจอกันนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ
วันพุธ
วันพุธ
โอเค น้องหมามาพอดีเลยนี่
เอาเลยไปเลย
เอาถอย
<laughs> เข้าฉากเข้าฉากเอาโอเคเอาอวยพรอวยชัยให้ FC พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆด้วย
ค่ะก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ ขอให้สนุกกับการดูคลิปค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับปิดคลิปหน่อยจิ
ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
บุญ ดู
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บาย